ผู้เล่นหลังฉาก เขามองเห็นแล้วว่า พลเอกประยุทธ์ไร้ความสามารถ สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมไทกรพลสุวรรณก็มาพบกับท่านที่เคารพอีกครั้งหนึ่ง และวันนี้เราก็คงจะต้องพูดกันประเด็นเดิม ประเด็นนั้นก็คือเรื่องของความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุรัฐประหารขึ้น ผมต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ส่งข้อมูลมาส่งข้อคิดเห็นมาส่งข้อท้วงติงมาซึ่ง ข้อคิดเห็นของท่านข้อท้วงติงของท่านทุกๆข้อคิดเห็นเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นครับและผมก็น้อมรับไว้เพื่อที่จะเอาไปเป็นข้อมูลในการที่จะนำเสนอกับท่านอีกต่อไป แต่มันมีข้อคิดเห็นหนึ่งที่ผมจะต้องขออธิบายนะครับ มีคนบอกว่าทำไมต้องรัฐประหาร เพราะพลเอกประยุทธ์ กับกองทัพ เป็นพวกเดียวกัน ถูกต้องครับพลเอกประยุทธ์กับกองทัพเป็นพวกเดียวกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมต้องอธิบายให้ท่านที่เคารพทั้งหลาย ได้รับทราบความเป็นจริงของการเมืองไทยนะครับ การเมืองไทยนั้นมันจะมีผู้เล่นหน้าฉากและผู้เล่นหลังฉาก มีตัวเปิดและมีตัวปิด ไอตัวปิดนะครับผู้เล่นหลังฉากนี่แหละหรือ man behind the scene นี่ละ สำคัญยิ่งนักมีส่วนในการกำหนดความเป็นไปมีส่วนในการกำหนด ผู้ที่จะได้ตำแหน่งผู้ที่จะได้ผลประโยชน์ เล่นมานานครับ แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังพลเอกประยุทธ์ก็คือกลุ่มคณะบุคคลที่เป็นแกนกลางของระบอบเผด็จการอำนาจนิยมที่ผูกขาดการเมืองไทยมาตลอด ยาวนาน คนกลุ่มนี้เขามองว่าการมีอำนาจต่อไปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น มีแต่จะทำให้เขาพ่ายแพ้ แพ้แบบหมดรูปแพ้ทั้งกระดาน นี่คือสิ่งที่เขาวิตกกังวล นั่นจึงเป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องเอาพลเอกประยุทธ์และคณะออกเร็วที่สุด เห็นไหมครับ เพราะไม่ต้องการแพ้อย่างหมดรูปไม่ต้องการแพ้ทั้งกระดาษ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ เมื่อผู้เล่นหลังฉากไม่ต้องการพลเอกประยุทธ์อีกแล้ว โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะรอด และอยู่ในตำแหน่งต่อไปนั้น ก็ถือว่างอนแง่นเต็มที จะตกจากเก้าอี้เมื่อไหร่ไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชน และนำเสนออีกครั้งก็คือว่า ผู้เล่นหลังฉาก เขามองเห็นแล้วว่า พลเอกประยุทธ์ไร้ความสามารถ นอกจากจะไร้ความสามารถในการบริหารประเทศทำให้ประเทศไทยตกต่ำที่สุดในแถบอาเซียนแล้ว ยังไร้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาทางการเมือง ปล่อยให้ความคิดของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความเท่าเทียมที่ต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงขยายแพร่พันธุ์ ไปชนิดที่ อยู่ในทุกช่วงอายุอยู่ในทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กประถมไปจนถึงคนที่อายุ มาก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้วนมารวมอยู่ในแนวที่ต้องการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนอย่างแท้จริงต้องการที่จะสถาปนาระบอบการปกครอง แบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศอย่างแท้จริงขึ้นมา ตรงนี้ จะทำให้ กลุ่มการเมืองหลังฉากที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังไม่สามารถหากิน กับ การปกครองหากินกับผลประโยชน์ของประเทศชาติได้อีกแล้วเพราะประชาชนเขารู้ว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขอย่างแท้จริงเป็นประมุขประเทศอย่างแท้จริงนั้นควรเป็นอย่างไร นั่นคือจะตัดพวกแอบอ้างตัดพวกโหนพวกที่ หากิน กับ ระบอบเผด็จการอำนาจนิยมในอดีตนี้ออกไปทั้งหมด ตรงนี้ไงครับที่มันกระทบกระเทือนต่อผลประโยชน์ของเขา ผมจึงบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายว่านี่คือเหตุผลหลักๆที่เขาต้องตัดสินใจ ที่จะยุติบทบาทของพลเอกประยุทธ์ เร็วที่สุด ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ มีคำถามมาอีกเช่นกันว่า แล้วถ้าเขายึดอำนาจเนี่ย ประชาชนสองมือเปล่าอย่างเราๆนี่ จะไปต่อต้านเขาได้อย่างไร จะไปคัดค้านอำนาจจากปลายกระบอกปืนได้อย่างไร ท่านที่เคารพครับ ผมก็ขอยกตัวอย่าง การต่อต้านการรัฐประหารในประเทศตุรกี ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ สองปีที่แล้วเนี่ย และอเมริกาก็อยู่เบื้องหลังคณะรัฐประหารเสียด้วยเห็นไหมครับมีมหาอำนาจไปอยู่เบื้องหลังคณะนายทหารแม่ทัพจากกองทัพ ตุรกีนี่ขึ้นมายึดอำนาจเพื่อจะทำการรัฐประหารจาก ประธานาธิบดี เอนดูกัน ประชาชนทำยังไงครับ ประชาชนเขาก็ไม่ได้ชอบประธานาธิบดีของตุรกีคนนี้สักเท่าไหร่ก็มีการเคลื่อนไหวประท้วงขับไล่ประธานาธิบดีเป็นระยะระยะ แต่ ประชาชนชาวตุรกีนั้นเขาปกป้องประชาธิปไตยก็คือปกป้องสิทธิเสรีภาพของเขาปกป้องอำนาจอธิปไตยของเขา เขาจึงไม่ยอมรับการรัฐประหารโดยกองทัพตุรกี ยุคสมัยนี้ ถึงแม้จะปิด เครือข่ายออนไลน์ในประเทศแต่ก็สามารถที่จะไปเปิดออนไลน์นอกประเทศได้ ซึ่งมันง่ายครับ ปิด Twitter ในไทยแลนด์ เปิด Twitter ที่ มาเลเซียเปิด Twitter ที่สิงคโปร์เปิด Twitter ที่อเมริกานี่ผมไปศึกษามานะครับน้องๆเขาบอกไม่ห่วงหรอกครับ ไม่ว่าคณะยึดอำนาจจะไปปิด Facebook ไปปิด Twitter ไปปิดไลน์เนี่ยเขาก็เปิดใหม่ได้ แล้วการเคลื่อนไหวออกมาต่อต้าน การยึดอำนาจของประชาชนชาวตุรกีเป็นยังไงครับ เริ่มแรกก็ไม่ได้ออกมามากหรอกครับก็ออกมาแค่มุจำนวนหนึ่ง ประมาณเป็นร้อย พอคนจำนวนร้อยถูกจับ คนจำนวนพันก็ออกมา พอคนจำนวนพันถูกจับคนจำนวนหมื่นก็ออกมาเป็นหลายหมื่นเป็นหลายแสน ปิดล้อมทหารของตุรกีที่ตั้งด่านแต่ละด่าน ท่านที่เคารพทั้งหลายครับทหารก็ลูกชาวบ้านผมบอกแล้วเขาไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะใช้อาวุธไปทำร้ายประชาชนในประเทศตัวเองแต่มาเพราะคำสั่งเจ้านาย ก็ต้องวางอาวุธสิครับก็ประชาชนทหารหมู่หนึ่งมีสิบสองคนทหารกองร้อยหนึ่งมีประมาณแปดสิบคน กองร้อยเล็กก็ประมาณห้าสิบคน ประชาชนเป็นร้อยเป็นพันปิดล้อมทหารตามจุดตรวจต่างๆแล้วจะไปยิงฝ่าออกไปทำไมครับก็ยอม เข้ามาอยู่ข้างประชาชน บางคนก็ถูกจับดำเนินคดีบางคนก็ถูกพี่น้องประชาชนทำร้าย อย่างนี้พูดถึงเหตุการณ์ในตุรกีนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ประชาชนไม่ได้ออกมาปกป้องประธานาธิบดีตุรกีแต่ประชาชนออกมาปกป้องสิทธิเสรีภาพของเขา นี่ผมถึงฝากข้อคิดไว้กับกลุ่ม Man Behind the Scene ที่อยากจะยึดอำนาจอยากจะรัฐประหารนะครับคิดให้ดีแล้วก็ทหาร ระดับเล็กๆนะครับพลทหารบ้างจ่ากองร้อยบ้างนายสิบบ้างที่จะต้องออกปฏิบัติการในพื้นที่ เวลามีปัญหามานี่ท่านมีปัญหานะครับแต่ไอ้พวกที่สั่งการท่านพวกนายพลทั้งหลายนี่มีปัญหามาหนีไปต่างประเทศ และผมบอกกับท่านที่เคารพนะครับการยึดอำนาจในประเทศไทยนั้น ยึดได้แต่ จะควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่เนี่ยเป็น ปัญหาใหญ่ และเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่คนที่กำลังคิดก่อการนี้จะต้องหาข้อสรุป ไม่ใช่ทำตามอารมณ์นะครับ จะต้องหาข้อสรุป ซีนาริโอให้ท่านที่เคารพฟังในช่วงสุดท้าย หากสมมุติเกิดการรัฐประหารขึ้นในประเทศไทยแน่นอนครับมีพี่น้องประชาชนออกมาต่อต้านแน่นอน ทหารเข้าไปจับเอาเขาไปขัง คนจำนวนสิบถูกจับคนจำนวนร้อยก็ออกมาคนจำนวนร้อยถูกจับคนจำนวนพันก็ออกมาคนจำนวนพันถูกจับคนจำนวนหมื่นจำนวนแสนก็ออกมาแล้วจะควบคุมสถานการณ์อย่างไรครับ เขาออกมาเขาไม่ได้มาทำลายกองทัพไม่มาทำร้ายทหารเขาออกมาเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพปกป้องอำนาจอธิปไตยของเขา ถ้าประชาชนออกมาสองมือเปล่า ชูมือเปล่าให้เจ้าหน้าที่ทหารเห็นเจ้าหน้าที่ทหารที่มายึดอำนาจจะยิงประชาชนเหรอครับมันก็เป็นไปไม่ได้ เขาออกมาปิดล้อมเขาออกมาขอร้องให้ท่านทั้งหลายวางอาวุธมายืนอยู่เคียงข้างประชาชนนี่เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ถ้าท่านยัง อยากจะรัฐประหารและยึดอำนาจ วันนี้ผมไทยกรก็ฝากข้อมูลไว้ให้ท่านทั้งหลายได้คิด มีโอกาสผมจะมาเล่าให้ท่านที่เคารพทั้งหลายฟังอีกครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล